คือเขาจะชอบให้หนูใส่ชุดนักเรียน
อุ้ยตาย
หนูไม่ได้จะต้องการเงินหรือสิ่งของอะไร ถือว่าในระหว่างความสัมพันธ์ที่หนูให้ไปก็ ถือว่าให้สุนัขรับประทานแล้วกันค่ะ
อุ้ยตายกล้ามล่ะ
เขาเป็นคน
กล้ามล่ะนึกถึงกล้ามไหมล่ะ
มีแต่กล้ามไม่มีสมอง
อุ้ยตายแล้วบอกมีแต่กล้ามไม่มีสมอง
โอ้พี่คือต้องใช้หัวบนคิดหน่อยใช้แต่หัวล่างอ่ะมันไม่ได้
โอ้โห ปวดไปไหนช้าง
คืออย่าอย่า
น้องก็บอกเนี่ย
อย่าอย่าใช้หัวล่างนำทางชีวิตขนาดนั้นมันเดือดร้อนคนอื่นเขา
โอ้โห เงยอย่าใช้หัวล่างนำทางชีวิตโอ้ยตายแล้วเจ็บปวดเหลือเกินแหมนี่มีมเลยนะเนี่ยอย่าใช้หัวล่างนำทางชีวิตใช้หัวบนบ้างตอนนี้หนูดีมีแฟนใหม่ยัง
มีค่ะ มีค่ะ
มีแล้วนะ
มีแล้วค่ะ
กล้ามล่ะกล้ามดีไหม
ใหญ่กว่าเยอะค่ะ
อย่างอื่นใหญ่กว่าด้วยน้องบอก จริงเหรอเนี่ยน้องหนูดี
จริงค่ะ
โอ
โอ้ย
้ย หนูดีมันก็เด็ดนะหนูดีบอกยังไม่ใช่กล้ามอย่างเดียวนะพี่อย่างอื่นมันก็ใหญ่กว่า
แฟนใหม่ดีเสมอ
คือหัวล่างมันก็ไม่ได้ใหญ่ด้วยไงพี่อย่าคิดเยอะเลย
เอ้า กู ปวดที่ปากเลยผู้หญิงพูดแบบนี้ กูจะโดนอะไรอย่างนี้ไหมเนี่ยเอ้าโอ